น่าจะสู้ได้อะผมว่าเราอัปเกรดมาเยอะแล้ว เฮ้ย ไอ้เย็ดเป็ด มันยิงทีเดียวตายหมดเลยอ๋อ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่กับเกม Heroes War กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจาก อี พี แล้วใครได้ดูนะครับติดตามผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ การเล่นมีระบบเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายระบบ Arena นะครับผมที่คลิปที่แล้วผมไม่ได้พูดไปนะครับผมนี่ระบบ Arena นะครับผมนี่เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นระบบสู้นี่แหละครับ นี่เข้ามาถึงปุ๊บใช่ไหมทุกคนก็จะดูว่าจะมีเลเวลนะครับมีเลเวลของเราบอกนะครับแล้วก็มีอันดับเนี่ยผมเป็นไงแพ้หนึ่งอะครับผมแพ้เป็นพระชนะเป็นไม้อะครับผมอันดับผมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก เนี่ยผมก็จะดูคู่ต่อสู้ว่าจะสู้กับใครดีนะเนี่ยลองดูดิ ดูว่าดูดูทรงว่าจะสู้ได้นะ แต่ผมดูทรงทีไรแพ้ตลอดเลยนะครับผมแต่เราดูทรงดีๆก่อนนะครับผมนะเราเล่น arena เพื่อเราจะได้ซื้อของพวกของต่างๆใน arena ได้ด้วยนะครับเนี่ยคือเราใช้แต้ม arena ในการซื้อนี่โอ้โหเกาะดูดเลือดแหวนดูดเลือดเนี่ยดูดิใช้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญในการซื้อนะผมมีตั้งหนึ่งเหรียญนะครับผมโอ้โหเก็บกันอีกยาวๆนะฮะนะประมาณนี้นะครับผมมาต่อนะครับมาเดี๋ยวผมจะเลือกสู้แต่ว่าต้องเลือกแบบตัวเด็กๆติ๋มๆถ้าสู้คนใหญ่ๆเดี๋ยวเราแพ้ออกกล้องดูไม่ดีต้องชนะนะครับอ่านะเดี๋ยวผมหาก่อนนี่สองคนเนี่ยน่าจะน่าจะนูบนะครับผมสู้เลยผมชอบเลยเนี่ยโอ้โหมีสี่ตัวยังไงผมก็ชนะสี่ต่อสองอะครับเน้นปริมาณผมบอกเลยแต่ก็ไม่แน่นะครับไป นี่ถ้าเราถ้าเราชนะมีโอกาส drop ถึงสาม สาม สามเหรียญเลยนะฮะโอเคมาเข้าสนามประลอง มาเริ่มการต่อสู้ อืมมาถึงบัฟบาเรไปก่อนหนึ่งทีเอมี่จัดการยิงไป อุ้ยเอมี่เขายิงแรงอยู่นะครับทำเล่นไป นี่ครับผมงัดไปที ยิงไปทีดิ สบายสบายอยู่แล้วครับผมนี่ไงเรียบร้อย ชนะครับผมได้มาสามเขาเรียกว่าสามเหรียญนี่เรียกว่าเรียกเหรียญเหรียญเรียกได้สามแต้มเออได้มาสามสี่แต้มไม่ใช่สามแต้มเออสามแต้มถูกแล้ว เราสามารถ refresh ได้นะครับมาผม refresh รายชื่อคู่ต่อสู้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลหกก็ต้องดูนะคือไปสู้สู้เลเวลแบบมากๆนี่แพ้นี่เหวอเลยนะครับผมเนี่ยแต่ว่าการที่เรา refresh หลายรอบเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมฮะมันจะมีเวลาคือเขาเขากันคนแบบ refresh แบบผมเนี่ยนะฮะ ก็ถ้ากดอีกทีนึงก็เราจะเสียเสียแต้มแล้วในการ refresh อีกทีนึงนะครับผม ก็รู้ว่า งัดได้หรือเปล่าเลเวลผมแต่ดูทรงก็น่าจะงัดไม่ได้ครับเลเวลเขาเยอะเกินไปนะครับมาเดี๋ยวผมลอง refresh อีกสักทีนึง ปึ๊บนี่มาเห็นไหมเราเจอเด็กๆแล้วเนี่ย แล้วก็เลือกเลยเนี่ยเด็กๆเห็นปะ เอาเลย เซตนี้ช่วยอ่าได้อยู่ได้อยู่ไป งัดเลย มาครับผมระบบเกมเข้ามาแล้วฮะนี่ defense เพิ่มขึ้น ขอเปิดก่อนครับผมโหยิงแรงเหมือนกันเนี่ย ทำเล่นไปนะติดสตันด้วยอ่ะ ต้องภาวนาอย่าให้ตัวแทงผมตายนะ อย่า เออ ตายไปหนึ่งตัว เอาแล้วมันฝังระเบิดแล้วดู ทรงทรงไม่ค่อยดีเออ ทรงไม่ค่อยดีแล้วฮะสองหนึ่งเอ้ยได้อยู่ได้อยู่หนึ่ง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 มาดิมาดิ เฮ้ยมันเปิดอันตีวะ เอ้ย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 ยังอยู่ยังอยู่ จบ turn เอ้ย เออฝังระเบิดแต่ว่าแต่ว่าผมเลือดจะหมดแล้ว เอ้ยผมได้ผมได้ระเบิดไอ้ระเบิดไม่ทำงาน เออ เราเจอเด็กๆแล้วเนี่ย แล้วก็เลือกเลยเนี่ยเด็กๆเห็นปะ โอ้โห turn ผมเดินไม่ดีครับผมเทิด turn ผมโทษ turn อย่างแล้วตอนนี้นะครับผม turn ผมมันเดินแบบว่าเสียตัวละครมาตัวนึงเลยครับว้า เดี๋ยวผมต้องไปอัพเกรดตัวละครเพิ่มก่อนครับ พอดียัง ยังแล้วไอเนี่ยมันเลเวลหนึ่งครับเดี๋ยวนะผมหาวิธี boost level มันก่อนเอาลงไปเหมือนแบบเอาลงให้ช่องมันเต็มอ่ะไอตัวเนี้ยนะครับเลเวลมันหนึ่งไงแล้วมันไม่มีของสวมใส่เลยนะครับนี่เห็นไหม ไอตัวนี้ผมบิวไปเยอะแล้วดูดิ เดี๋ยวผมบวกอาวุธเพิ่มก่อนความแรงตอนนี้มันทำได้คือบวกอาวุธเพิ่มแต่เราเพิ่มพลังมันก่อน ทีนะแต่เราไม่มีสิทธิ์เจอแล้วมันเป็นการสุ่มนี่มีมีบวกติดแตกด้วยนะ อ่าเห็นไหมมีบวกแตกอันนี้ผมมีตังค์อยู่ประมาณสองแสนเหรียญนะครับตีได้ชิวๆเอาสักบวกสิบเอาสักบวกสิบพอ สองคลิกแปลงง่ายๆ อ่าชิวอยู่ชิวชิว นับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดก็สิบกด สูตรนับวิสิบวิ สูตรนับวิไม่ได้ ไม่ได้อยู่สูตรสูตรปิด แล้วเปิดไปไวๆปึ๊บปึ๊บ ปุ้ม บวกยากอยู่ครับแต่ผมว่ามันไม่ยากหรอกมันถูก อ่ะน่าจะติดแล้วแหละ เฮ้ย อีกทีนึง เออ บวกสิบแล้วครับแต่มันเพิ่มมันนิดเดียวเองอะ เราเอาจริงๆมันต้องใส่เสื้อด้วยครับแต่ผมไม่ได้ใส่เสื้อเลยนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนของก่อนไอตัวเนี้ย ผมเอาของไปให้ตัวนี้ใส่เดี๋ยวผมถอดหมดก่อน อันนี้มันของสองดาวเลยนะฮะเดี๋ยวผมปลดก่อน โอ้โหเสียตังค์อีกค่าปลด มาดีวะจริงๆตัวนี้มันเป็นตัวมันไม่ใช่ดูดิ damage มันอยู่ที่ตัวนี้ครับจริงๆเราต้องเอาให้ตัวนี้หรือเปล่าครับตัวนี้ดูของใส่แบบของขี้เกียจมากเลยครับเนี่ย นะฮะเก็บเลเวลเพิ่มก่อนเดี๋ยวเราไปลงไอ้นี่รอดีกว่าไปลงอ่า ไปลงดันไปลงดัน ไปลงดันรอก่อนนะครับดันดันปกติเลยแหละแต่ดันปกติตอนนี้ก็ก็รู้สึกว่ายากแล้วนะครับไป น่าจะผ่านแล้วเมื่อกี้ผมตายครับสองแปดเพราะว่ามันเนี่ยดูดิมันสุดแล้วไงระบงเลเวลมันมันเยอะแล้วอะแต่ว่าผมผ่านนี่ผมโอ้โหได้ได้ถุงมือด้วยเอาเอาเอาวัดใจหน่อยเว้ยสองแปดมาสองแปดแต่เราลงสองแปดดูดิว่าไหวหรือเปล่านะครับเออ ปุ้งตัก ยังไม่ตาย อืมตายไหมอีกทีนึง ฝังระเบิด อ๋อผมรู้แล้วที่แพ้เพราะอาจจะเป็น auto เอ้ยไม่ได้มีมัน auto อยู่แล้วนี่หว่าระบบ arena อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อุ้ยยังมีต่ออีกเหรอวะเอาเอา สองทับสองอ๋อมีสอง wave เอาเหลือสามตัว ผมว่าไม่น่าผ่านแล้วแหละไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวปะเนี่ย ปุ้ง ที่ผ่านแล้วระเบิดเวลามาครับ หยุดเวลาอีกอ่ะชนะไปเลย เฮ้ยเหลือหนึ่งคน ไหวปะวะ เออติด stun ติด stun เอา turn หายอย่างนี้ระเบิดเวลาขอแบบอีกทีนึงมันมันฆ่าเราไม่ตายเรารอดเลย เฮ้ยเฮ้ยอีกทีเดียวยิงเออ โอ้ยลุ้นว่ะ กว่าจะจบนะครับในที่สุดผมก็ผ่านแล้วสองแปดผมได้รับ quest นะฮะ เอออีกอีกสักสักคลิกนึง เนียนไปเนียนขึ้นไปได้ไหม เออพอก่อนพอก่อนอันนี้มันรอบละสามพันแปดน่าจะแพงแล้วครับตีเล่นๆก็ตังค์หมดได้นะครับอ่าทีนี้ได้บวกสิบแล้วทีนี้เปลี่ยนเอาให้นี่ใส่เอาอาวุธนี่ใส่ไปบวกสิบเนี่ย อีเจไม่ต้องใส่หรอกนะครับอีเจมันเป็นสาย support นะครับ เนี่ยใส่ไป ของเรือนะครับ อ่าจริงๆพวกอาวุธนี่ก็อัปเกรดได้นะครับเออเดี๋ยวผมอัปเกรดก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้ถึกเพิ่มไงนะครับเมื่อกี้แบบโอ้โหชุดขี้เกียจพอนะครับเมื่อกี้ เนี่ยได้ เอ ที เค ด้วยเห็นปะโอ้ เนี่ยแหละครับ ทำไมไม่ทำครับสิ่งดีๆสิ่งที่มีประโยชน์ อ่ะบวกเจ็ดพอหยุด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 อ่ะโอเคเราบวกเจ็ดพอนะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปผจญภัยต่อนะครับ ไปลง arena ต่อลง arena ต่อไม่ไหวแล้วนะครับ วอนวอ ของงัดหน่อยนะครับ นี่เราเราเลเวลหกเหมือนกันนะอันนี้มันสามว่ะสู้กับไอ้นี่ดีกว่าดีไหมอันนี้น่าจะสู้ได้ครับดูมันดูแบบ เฮ้ยผมว่าน่าจะสู้ได้อยู่น่าจะสู้ได้อยู่เหลืออีกสองเหลืออีกสองเหลืออีกสองอันเองนะครับเดี๋ยวเล่นให้หมดแหละ arena เนี่ยไป น่าจะสู้ได้อะผมว่าเราอัปเกรดมาเยอะแล้ว เฮ้ย ไอ้เย็ดเป็ด มันยิงทีเดียวตายหมดเลยอ๋อ ไม่นะ ระเบิดเวลาอ้า โหมันหิวให้ตัว carry มันนะครับ เอ้ย โอ้โหผมเดินจบ turn เออตายไปหนึ่งเหล็กหนึ่งมา สองหนึ่งเอาเสียระเบิดฝังดิอย่างนี้เสียดิ ยิงมันเอมี่เทียนโพสุวรรณเอ้ยไม่ใช่ของมันนี่ว่าเอาแล้วครับ หายแล้วครับเลือดเลือดมันก็เลือดเอ้ยมันติด stun มันติด stun ได้อยู่ได้อยู่อ้าวผมฝังระเบิดแล้วผมฝังระเบิดแล้ว เอาวายูวายูอีกทีนึงผมชนะ เอ้ยไอ้น้องเรามันคนละแรงนะครับ มันคนละแรงนะครับ เอาเว้ยเอาเว้ยผมได้มาอีกสามนะครับผมโอ้ย เกือบตายนะครับเมื่อกี้ดีนะมันติด stun นะเออถ้าไม่ติด stun ผมเลยว่าอาจจะแพ้นะครับไอ้น้องดูพี่ไว้นะครับพี่ชนะทีนี้เหลือใครอีกเราสามารถ refresh ได้นะครับหนึ่งทีเพราะว่า cooldown มันรีมาแล้วอันนี้เลเวลแปดไม่น่าชนะว่ะของแม่งดูเลเวลมันดิ ดูจากเลเวลอ่ะเราเราน่าจะแพ้แค่เลเวลก็แพ้แล้วอ่ะครับยังไม่ทันสู้อ่ะ เราดู refresh สักทีดิปุ๊บเปิดเจอไก่เปิดเจอไก่อุ้ยนี่ไงวูดดี้คุงเหรอวูดดี้ วูดดี้เอาหน่อยนะวูดดี้ลองดูดิ สู้กับวูดดี้แล้วสุดท้ายนะครับวูดดี้เกิดมาคุย นะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเล่นเกม Hero War เหมือนกันนะครับโอ้โหเอาเรื่องว่ะมาเริ่มการต่อสู้ว่ะ อืมมา เพิ่ม def ไป โอ้ ผมอยากจะรู้ว่าอีกสองตัวที่มันเข้ามาในในช่วยในเกมผมเนี่ยมันมาทำไม มันเข้ามาตายโอ้โห โอ้ไหวปะวะเนี่ย โอ้แรงเอาเรื่องอยู่ ชิบหายแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเหลือสามผมเหลือหนึ่งแค่จำนวนแล้วก็แพ้แล้วอะครับ โอ้โหฮิวอีกทำยังไงดีลูกพี่ เราเหลือตัว carry อยู่เอ้ยอย่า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 อ้าวเบาเบาเบาพี่ โอ้พี่แกโหพี่แกโมโหพี่แกโมโหโอ้โอ้โอ้ อย่ายิงอย่ายิงเอมี่ ตายตายตายเอมี่เอ้ยมันอยู่ไกลเราอยู่ครับโอ้โหเลือดแม่งเต็มแต่ดูเลือดผมดิ จะทันมะเนี่ย เออ ไก่หลับไปโอ้ผมแพ้ครับวูดดี้เป็นไงครับอย่าหมิ่นประมาทวูดดี้นะครับผมทำไปเล่นไปนะโอ้ ชนะสองแพ้สามครับผมสกอร์ผมตอนนี้นะครับไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับผมถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีนะครับผมโอ้โห นะสำหรับใครชอบเกมแนวแบบ turn-based นะครับผม อาร์ พี จี ลองมาเล่นเกมนี้ดูได้นะครับอาจจะตอบโจทย์สำหรับใครบางคนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ